สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Forza Horizon ห้า กันอีกครั้ง ในวันนี้นะเดี๋ยวผมจะพามารีวิวรถคันนี้นะครับ สำหรับคันนี้นั่นก็คือ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo S ปี สองพันยี่สิบสาม สำหรับคันนี้นี่เป็นรถคันสุดท้ายของ Horizon Track Day และซึ่งเป็นซีรีส์ล่าสุดนะครับ สำหรับวิธีการที่เราจะได้รถคันนี้มาเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าจะต้องเอามายังไง สำหรับวิธีการที่เราจะได้รถ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo S มาเนี่ยเพื่อนๆจะต้องไปทำในส่วนของตัว Festival Playlist ในฤดูใบไม้ผลิก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่เลยเป็น Seasonal Championship อันนี้นะ fifty Year of Porsche ไนน์ อีเลฟเว่น Turbo นี่ตัวนี้เลยนะ ใช้เป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง Class เอส หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะ แต่งรถแล้วก็นำเอาไปแข่งให้ชนะนะครับ ก็จะได้ตัว Porsche คันนี้มา เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าในส่วนของตัว Porsche คันนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ในวันนี้นะในส่วนของ Porsche ตัวนี้ผมก็จะแต่งเป็นเครื่อง หก สูบนะ มา เดี๋ยวผมจะแต่งเป็นเครื่องนี้แล้วกันนะครับ นี่เลยเป็น สามจุดแปด เป็นเครื่อง สามจุดแปด ลิตรนะ เป็นเครื่อง หก สูบ twin turbo นะครับ อ่ะ ใส่ไป อันนี้เดิมๆเขาเป็นขับเคลื่อนสี่ล้ออยู่แล้วนะ อ่ะ อันนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ ต่อไปเป็นชุด aero เรามาดูกันหน่อยดีกว่า อืม เหมือนจะมีชุดแต่งสองอันนั้นเนี่ย จะเป็น Brabus กับ แม็กตันดีไซน์นะครับ นี่เป็น Brabus กับแม็กตันดีไซน์อ่ะ ใครชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นได้นะครับ ส่วนวันนี้ผมจะแต่งเป็นตัว Brabus อ่ะ จัดไปครับ ก่อนหน้านี้ผมก็แต่งไปบ้างแล้วนะ อันนี้ อ่ะ ใส่ไปครับ Brabus มี Brabus นะ กับตัวแม็กตันดีไซน์นะครับ อ่ะ ใส่ไป อันนี้เหมือนจะเป็น เหมือนจะเป็น Race front bumper ด้วยเหรอมั้งเนี่ย แล้วก็ Race rear wing นะครับ ต่อไปเป็นยางและตัวแม็กนะครับ ยางและตัวแม็กอันนี้ผมจะใส่เป็นยาง semi-slick อ่ะ ใส่ไป ยางหลัง สามร้อยสามสิบห้า มิล จัดไปครับ ประมาณนี้ ต่อไปจะเป็นในส่วนของตัว Spring and Damper อันนี้ใส่เป็นระดับ Race ไปเลย Anti Roll Bar ระดับ Race อัปเกรดให้เต็มครับอันนี้ ต่อไปจะเป็น Weight Weight Reduction อันนี้ใส่เป็นระดับ Race ไปเลย ปึ๊บ ประมาณนี้ ต่อไป Differential อัปเกรดไปเลยครับ อันนี้อัปเกรดไปเลยนะ ส่วนเกียร์เนี่ย อันนี้ผมจะไม่ใส่นะ ในส่วนของตัวเกียร์จะไม่ใส่นะครับ ต่อไปเป็นในส่วนของตัวแม็ก อันนี้ผมจะทำเป็นคาร์ด เอส หนึ่ง นะ คันนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะพยายามหาแม็กที่มีน้ำหนักประมาณ เจ็ดกิโลนะ บวก เจ็ดกิโล อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นแม็กที่เข้ากับตัวรถมากเลยนะ Vorsteiner วี ซี เอส ศูนย์ศูนย์สาม นี่ ใส่เป็นแม็กตัวนี้แล้วกันนะครับ จัดไปอ่ะ เป็นแม็กอันนี้ ใส่ป้าย เรียบร้อย อันนี้เดี๋ยวเราไปอัปเกรดรถกันต่อดีกว่า อันนี้ใส่ driveline เป็นอันนี้ละกันนะครับ ใส่เป็นระดับ street ใส่ไป ใส่คลัตช์ไปด้วยปุ๊บประมาณนี้ นี่ เดี๋ยวเรามาดู stat กันดีกว่านะ อันนี้จะเป็น speed เจ็ดจุดสี่ Handling เจ็ดจุดสาม Accel กับ Launch เต็มสิบ Braking แปดจุดเก้า นี่ประมาณนี้ อืม โห หกสูบโคตรดุเลย นี่ ดุจัด ไหนแล้วก็มาดูในส่วนของตัวอันนี้หน่อยละกัน ไหนเรามาดูในส่วนของตัว stat หน่อยดีกว่า stat นี่ หกร้อยเก้าสิบเอ็ด แรงม้า แรง torque เจ็ดร้อยห้าสิบ น้ำหนัก หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า กิโล นี่ประมาณนี้นะครับ จัดไป อ่ะ ใครที่ดูไม่ทันก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะนะครับ จะเป็นประมาณนี้เนาะในส่วนของแต่งนะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนสีรถคันนี้กันหน่อยดีกว่านะ เดี๋ยวเรามาดูสีหน่อยดีกว่าว่ามีสีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นสีเทามาเลยนะ เป็นสีเดิมๆของโรงงาน อันนี้เดี๋ยวผมว่าผมจะใส่เป็นสีอะไรดี โอ้แดงก็สวยนะครับเนี่ย สีเหลืองก็สวย โอ้โห สวยมากอะ่ะ อันนี้สีน้ำเงินเออสวยจัดเลย แหม รูปร่างดีไซน์นี่โคตรสวยเลย ตัวนี้ สมกับเป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม จริงๆ นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เป็นสีน้ำเงินแล้วกัน อ่ะ จัดไป เป็นสีน้ำเงิน ส่วนแม็ก อันนี้ผมว่าผมจะใส่เป็นแม็กสีเทาไหม เอาเป็นสีเทาแบบนี้แล้วกัน ดำๆเทาๆเนี่ย อ่ะ ประมาณนี้ จัดไปครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับสีของ Porsche ตัวนี้ ไปเดี๋ยวเราไปขับจริงกันเลยดีกว่าว่าสำหรับคันนี้มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โหย สีนี่มันสะท้อนเงาเหมือนกันนะเนี่ย มา เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดีกว่า โอ้รอบเครื่องมาไวมากคันนี้ ไปครับ โอ้ยแหลก แหลกนิดนึง โอ้เครื่องหกสูบโคตรดุเลย ไป โอ้แป๊บเดียวสองร้อยห้าสิบแล้วนะเนี่ย อันนี้ผมไปจูนมาบ้างนิดนึงแล้วนะครับสำหรับตัวคันนี้นะ เก็บ setup เอาไว้ก่อนหน้านี้นะ อย่าไป โอ้โห สามร้อยกิโลได้เลยนะเนี่ย แรงอยู่นะคันนี้ โอ้ใช้ได้เลย เอามาแต่งเป็นคลาส เอส หนึ่ง นี่ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ แรงอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย ไหนมาลองทดสอบความเร็วหน่อยแล้วกัน คันนี้ผมว่าน่าจะได้สักประมาณสามร้อยกิโลนะ สามร้อยกิโลได้แหละคันนี้ ชิวๆด้วย นี่ลงเนินมา ลงเนินเหยียบไป โอ้ยแตะสามร้อยยี่สิบได้เลยนะเนี่ย โอ้ยแรงเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยคันนี้ มา เดี๋ยวเรามาดูสนามแรกกันเลยดีกว่ารอบนี้มาเป็น street circuit กันบ้าง มา ไป เป็น Speed Racing จัดไปครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าในสนามแรกจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ มาดูสนามแรกกันเลยดีกว่า รอบนี้ผมจะเล่นเป็นระดับความยากระดับยากสุด จัดไป มา แต่งเป็น เอส หนึ่ง เลยรอบนี้ มา ดูซิ ป้าย ลุย โห ออกตัวเร็วมากเลยนะ แป๊บเดียวถึง หนึ่งร้อยแล้วอะ ประมาณราวๆ สองสาม วิได้นะครับ จัดไป อย่าไปยาวๆ โห สองร้อยหกสิบ ครับ เฮ้ย แมคลาเรนเรียบร้อยโดนแซงไป น่าจะเป็น เจ็ดสองศูนย์ เอส นะเมื่อกี้ ด้านหน้าเป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง จี ที สาม อาร์ เบรกครับตรงนี้ เบรกเบรกโอ้ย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 โอ้โห โดน dive โดน dive เลี้ยวดีใช้ได้อยู่นะ คันนี้ถือว่าเลี้ยวดีอยู่ พอเวลาใส่ชุดแต่ง body kit แล้วผมว่ามันเลี้ยวดีขึ้นนะ อย่างน้อยใส่แล้วก็ยังเลี้ยวดีขึ้นนะคันนี้ ไปไปไป เกียร์สามนี่ใช้ได้เลยคันนี้ โอ้ แรงนะ ด้านหน้าเป็น เอส สิบสี่ แน่ๆเลย มา ว่าไง ชึบชึบด้านหน้าเป็น อาร์ สามสิบห้า สองคันเลย มา ไปครับไปครับ มีเฟอร์รารี่ด้วย โอ้ย รถ รถประชาชนเรียบร้อย มา ลงมาได้แล้ว คันนี้อาจจะไม่ได้เลี้ยวดีขนาดนั้นนะ เพราะว่าคันนี้นี่ handling ประมาณเจ็ด ประมาณ เจ็ดจุดศูนย์ เองนะครับ แต่ก็อยู่ในระดับที่ เอส หนึ่ง สามารถเลี้ยวได้นะ เฮ้ย โอ้ว่าไง แอตตันมาติน เป็นตัวแวนเตจ มา แซงได้ เรียบร้อย แซงจากเลนในขึ้นที่หนึ่งแล้ว โอ้ย หกสูบ สามจุดแปด ลิตรนี่ก็แรงกันนะ แรงใช้ได้เลยคันนี้ ลงเนินมา ชืบ มา ทางตรงตรงนี้ดูสิ สองร้อยห้าสิบไป แรงอยู่เหมือนกันนะคันนี้ เอารถสปอร์ตมาแต่งซิ่งคันนี้นี่โคตรโหดเลย โอ้ เอาไปเล่นคาร์ด เอส หนึ่ง ชิวๆได้เลยนะเนี่ยคันนี้ พอเอามาใส่เครื่องหกสูบนี่ก็ไม่ได้แย่เลยนะครับสำหรับตัวคันนี้นะ มา ด้านหลังน่าจะทิ้งห่างมาได้แล้ว มา โอ้โห แล้วทิ้งห่างชิวๆเลยครับ จังหวะนี้ แหม ตามมาไม่ทันแล้ว ไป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  ตรงนี้เข้าแบบชิวๆเลย เข้าแบบชิวๆ ข้างหน้าเป็นเส้นชัยแล้ว เรียบร้อย ง่ายจัดเลยคันนี้ โห สองร้อยแปดสิบกิโลว่ะ โคตรแรง โอ้ แรงจัดเลยคันนี้ เรียบร้อย เรามาดูกันในสนามที่สองกับ Sierra World Sprint มา แต่ก่อนที่จะแข่งเดี๋ยวผมจะมาแจกจูนให้ก่อนละกันนะสำหรับรถคันนี้นี่ สำหรับจูนที่ผมใช้นะจะเป็นตามนี้เลยนะครับ นี่ อันนี้เกียร์ไม่มีนะ นี่ ตามนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวจูนนะ นี่ ใครที่กดไม่ทันก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะ นี่ ตามนี้นะครับ อันนี้ปรับนิดนึงหน่อยละกัน ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยมา สนามที่สอง จัดไปครับ มา let's go ป้าย ด้านหน้าเป็น เอ ที เอส ป่ะน่ะ ด้านหน้าน่าจะเป็น เอ ที เอส กับฮูลาแคน มีตัว เลเวตันสองคันเลย จัดไป ไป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  ด้านหน้าเบรกหน่อยเบรกหน่อย โอ้ยโอ้ยโดนชนหลังโดนชนหลัง โอ้โหโดนชนหลัง โอ้ ไปไปโอ้ยเรียบร้อยไปแล้วไปแล้วเรียบร้อย ไปครับไปครับ เหยียบยาวไปเลย สองร้อยห้าสิบกิโลโอ้ย เกือบชน เข้าโค้งต้องระวังหน่อยนะเนี่ย เป็นรถซุปเปอร์คาร์นี่ขับต้องใจเย็นเหมือนกันนะ แต่ชอบดีนะคันนี้รู้สึกว่าเออพอเอาไปแต่งแบบพวกชุดแต่งอะไรแล้วมันก็สวยนะครับ ไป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  ว่าไงฮูลาแคน ฮูลาแคนกับ Porsche ด้านหน้ามี Porsche ด้วยนั่นน่ะ มี Porsche อันนี้มันเป็นฉลองครบรอบห้าสิบปีของตัว Porsche อันนี้แน่ๆเลยไอ ตัวเก้าหนึ่งหนึ่งอะนะครับ น่าจะทำมาเพื่อฉลองครบรอบห้าสิบปีแน่ๆเลย ไปไป ว่าไงที่สาม โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังระวังระวังล้อล็อกระวังล้อล็อก เฮ้ยผมว่าใส่ได้นะเนี่ยตรงนี้ เรียบร้อยเสียบได้ มาแอสคาลิ ไปครับ ด้านหน้าเป็นมูเซลาโก้แน่ๆเลย ชืบอ่าใช่มูเซลาโก้ครับ แรงอยู่นะพอแต่งจริงๆอ่ะผมว่ามันแรงอยู่ ว่าไงที่สองครับ เฮ้ยเสียบมาจากเลนใน นี่ไหว ไม่ต้องใส่เกียร์สองได้นะเนี่ยผมเมื่อกี้โอ้โหเกียร์สามแรงมากอ่ะ อย่าไปอย่าไป เบรกหน่อยตรงนี้ ตรงนี้เป็นโค้งต้องเบรก ว่าไงครับมูเซีย อีกแค่โค้งเดียวก็จะถึงเส้นชัยแล้ว ตรงนี้เบรกได้ โอ้ my god โอ้ชนหลัง เรียบร้อยโอ้โหเกือบไป เกือบที่หนึ่งว่ะดันชนหลังก่อนพอดีเลยเรียบร้อยโอ้ เฮ้ยแรงอยู่นะ เฮ้ยแต่งแต่งแบบนี้มาแล้วแรงอยู่เลยโห แรงจัด เรามาดูกันในสนามที่สามรอบนี้เป็นสนาม Riviera Sprint มาจัดไปครับ อันนี้เป็นสนามที่สามมา พร้อมลุย สนามนี้นี่ลงเนินลงเนินนี่สามารถเพิ่มความเร็วได้นะเนี่ยสนามนี้ ไปครับ มีอะไรอ่ะ มีซาลีน มีซาลีน จัดไปครับไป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  ลงเนินคันนี้ถือว่าแรงนะเนี่ย Porsche คันนี้นี่ดีไซน์ออกแบบมาก็โคตรจะสวยเลย เกียร์สี่ไปลงเนิน ขอขับมุมมองข้างในหน่อย มุมมองข้างในนี้ก็สวยนะเนี่ย อันนี้ก็เหมือน Porsche ตัวอื่นๆเลยเนาะ ตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะสำหรับด้านในรถนะครับ แต่ตัวใหม่นี่เขาทำมาต้องสวยจริงนะ เจนใหม่เนี่ย โอ๊ยโอ๊ย เกือบไปครับ ว่าไงมูเซียเรียบร้อยไปแล้ว มูเซลาโก้ ง่ายจัดเลย เนี่ยตรงช่วงนี้จะเป็นช่วงลงเนินครับสนามนี้มา สามร้อยกิโลไป มา จัดไปสามร้อยกิโล สามร้อยยี่สิบได้นะเนี่ยตรงนี้ นี่ตรงนี้ลงเนิน โอ้สามร้อยยี่สิบว่ะ มาเว้ย โค้ง ว่าไง Porsche อันนี้เก้าหนึ่งหนึ่งเหมือนกันนะเนี่ย เราก็เก้าหนึ่งหนึ่งเหมือนกัน อันนี้เป็นแอสคาริ แอสคาริน่าจะแซงได้นะเนี่ย ตามไปก่อนอะ อย่าไปอย่าไปอย่าไป สลีสตีไปครับ สองร้อยแปดสิบกิโลเมตร ทางตรงเยอะนะเนี่ยสนามนี้ ขึ้นเนินไปครับสามร้อยกิโลโอ้โหเร็วจัดเลย แรงอยู่เหมือนกันนะเครื่องหกสูบเนี่ย สามจุดแปดลิตรอะ ชึบชึบ อ่ะข้างหน้าเป็นแม็กลาเรน เฮ้ย เสียบเลนในได้ เสียบนี่สวย ไปครับเรียบร้อย เมื่อกี้เสียบได้สวยมาก มา ว่าไงครับที่หนึ่ง อันนี้เป็นหกห้าศูนย์ ชึบสวยอ่าเรียบร้อยที่หนึ่งโอ้ แซงง่ายมากอ่ะ อันนี้ขนาดระดับยากสุดนะเนี่ย คันนี้ผมว่าแต่งแบบเป็น เอส หนึ่ง ก็แรงนะในคัส เอส หนึ่ง เนี่ย เอาไว้ขับชิวๆได้เลยคันนี้ ชุดแต่งออกแบบมาก็โคตรจะสวยเลยคันนี้ ออกแบบชุดแต่ง Brabus มานี่ สวยแบบไม่รู้จะบอกไงอะ <laughs> มา จะถึงเส้นชัยแล้วอีกแค่โค้งเดียวชึบชึบ เข้าโค้งไปเลย นี่ โยนเข้าโค้งมาโคตรสวยเลย ฮู้ฮู้เรียบร้อยที่หนึ่ง โอ้โห สนามนี้ชิลเหมือนกันนะเนี่ยที่หนึ่ง ง่ายจัดเลยโอเคต่อไปเดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็ว top speed กันหน่อยเนาะว่าคันนี้ความเร็ว top speed ได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะมาเริ่มทดสอบความเร็วตรง Horizon Street Scene Festival ดีกว่านะครับ มาตรง Horizon Festival มา เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าคันนี้ความเร็ว top speed จะได้เท่าไหร่นะอันนี้แต่งเป็นแบบ เอส หนึ่ง นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าจัดไป สาม สอง หนึ่งลุยไปกันเลย ลุยครับ แตะไปแล้วครับ ประมาณสองร้อยกิโล อันนี้เราๆประมาณแปดวิได้นะก็ถึง สองร้อยกิโล มาครับเหยียบไปเลย อันนี้สองร้อยแปดสิบกิโลแล้วเฮ้ยแหลกแหลกนิดนึงโอเค ลงเนินไปครับอันนี้ ตรงนี้เป็นช่วงลงเนิน อันนี้ที่ผมย้ายมาตรงไอ้ Horizon Festival ตรง Horizon Street C นี่ก็อยากให้ลดระยะเวลาหน่อยละกันนะเพราะว่า มันไม่ได้ใช้ความเร็วเยอะขนาดนั้นนะผมก็เลยเออย้ายมาตรงนั้นดีกว่านะครับ สามร้อยยี่สิบกิโล ก็ความแรงระดับรถคาร์ด เอส หนึ่ง นะเนาะ เอส หนึ่ง ทั่วไปเลย ตันสุดได้แค่นี้เหรอเนี่ยเฮ้ย ด้านหน้ามันจะมีลงเนินอีก มาลงเนินครับตรงนี้ ลงเนินไปเลย ลงเนินไปดูซิ สามร้อยสามสิบแน่ๆแหละ สามร้อยสามสิบห้ากิโลต่อชั่วโมงโอ้โห ก็ถือว่าความเร็วก็ปกตินะ ความเร็วไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะคันนี้ โอเคเรียบร้อย เอาละครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้กับตัว Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo S ปี สองพันยี่สิบสาม สำหรับใครที่อยากได้รถคันนี้ก็อย่าลืมไปทำ Festival Playlist ด้วยการไปเล่น Seasonal Championship ด้วยนะนะครับ คันนี้ก็เป็นคันสุดท้ายของ Horizon Track Day นะเรียกง่ายๆว่าซีรีส์นี้มีแต่รถที่ผมชอบเลยเพราะว่าผมเป็น เอฟ ซี Porsche ด้วยนะครับ และก็ในส่วนของตัวซีรีส์หน้านี่ก็จะเป็นช่วงท้ายปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับยังไงก็ ใกล้จะใกล้จะผ่านปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับก็ ยังไงก็ขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขกับช่วงท้ายปีด้วยนะครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ